สวัสดีครับ
ครับผม
ผมอาจารย์ก้องภควัตคีตาครับ
สัมพันธ์น้ำทองเช่นเดิมนะฮะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสองท่านด้วยกันนะครับพร้อมกับ
ครับพี่สัมพันธ์ ครับ
ทีมงานบริษัทอินไทออนไลน์มีเดียจำกัดนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งสถานที่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเราเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ขออนุญาตขอเข้ามานะครับแด่
ครับ ครับ
เจ้าแม่หนองทองนะครับศาลแห่งนี้คือศาลเจ้าแม่หนองทอง
ครับ
อยู่ในเขตพื้นที่ระหว่าง เขตตำบลแสวงหากับตำบลบ้านพาน
ครับ
กึ่งกลางนี้ก็คือระหว่างหมู่สี่กับหมู่สิบสองบ้านหนองถ้ำด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ย้วยไปถึงหมู่เก้าด้วยบริเวณ เป็นเขตรอยต่อพอดี
ครับพี่สัมพันธ์
คือที่สำคัญเนี่ยครับอาจารย์ก้องฮะ
ครับ
ที่เนี่ยที่มีหลายๆหลายๆคนมา บนบานศาลกล่าว
ครับ
ที่ศาลแห่งนี้
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่ามีตำนานมากมาย
โอ้ ครับพี่
วันนี้เรามาช่วงตอนกลางคืนด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่อันตรายกับพวกเรามากที่สุดนั้นก็คือ อสรพิษพวก
อืม
งูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆบอกเลยครับว่าบริเวณนี้เยอะมาก
ครับครับ ครับ
เยอะมากแล้วเราขอเข้ามานะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขออย่าให้มีสิ่งใดๆ
ครับ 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 ครับ
นะครับมาก้ำกลายขอเอ่อบารมีขององค์ นะครับ
ครับคือเจ้าแม่
แม่ หนองทอง
หนองทอง
เมื่อก่อนนี้
ครับ
ไม่ใช่ศาลศาลตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่แค่ประมาณ
อืม
เมตรห้าสิบได้มั้งนะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้ว ศาลนี้ใหญ่มากใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าอีกเท่าตัวครับ
ครับ ครับพี่สัมพันธ์
ตกประมาณสามเมตรกว่าได้
โอ้
คืออย่างนี้ฮะ เมื่อก่อนเนี่ยศาลนี้อายุประมาณอยู่ประมาณ ตั้งเดิมเลยนะ
ครับ
ร้อยกว่าปี
อืม
ตั้งแต่ คุณยายคุณตาแล้วก็หลายๆรุ่นนะครับก็เล่าให้ฟัง
ครับ โอ้ ครับ
เอาความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่
ครับ
เดิมทีเลยที่นี่ มักจะมีไฟไหม้บ่อย
อืม
บริเวณโดยรอบ
ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในช่วง ปี ปลายเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ
โอ้
ก็สามปี
ครับ
สามปีกว่าแล้วฮะ
ครับ
อาจารย์ก้องครับ
ครับ
บริเวณท้องทุ่งเนี่ย
อืม
ตอนนี้ท้องทุ่งนา
ครับ
ซึ่ง มีเหตุเหตุที่ไฟไหม้เมื่อปีหก หกสามเนาะ
ครับ
ก็คือต้นโพต้นใหญ่มากอายุตกสองร้อยสามร้อยปีตกสองสองร้อยปีได้ครับใหญ่มาก
อืม โอ้โฮ ครับอืม
แล้ว โหใหญ่มากแล้วก็ถึงกาลเวลาเนาะ แล้วก็เดินโดนไฟไหม้ลุกโชนแต่
อืม สาเหตุที่เกิดไฟไหม้นี่เพราะอะไรครับพี่
ไฟไฟลามทุ่งครับ
อ๋อ
ไฟลามทุ่งอาจจะเกิดจาก
การที่ว่าชาวบ้านมาเผาอะไรอย่างงี้เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชาวบ้านไม่ไม่ไม่ได้เผาหรอกครับคือมันอาจจะมีกิ่งช่วง
อ๋อ
เอ่อหน้าร้อนด้วยแล้วก็ช่วงที่กิ่งอาจจะมีการเสียดสีอะไรพวกนี้มันก็มีการ
อ๋อครับความแห้งแล้ง
การ ความแห้งแล้งด้วยนะครับ
ครับ
แล้วแถวนี้ก็โอ้โหน้ำอย่างว่าเลยเนาะ
อืม ครับครับ
น้ำก็น้อยทำนาก็ลำบาก
ครับ
ก็ต้องวิทย์กันละ
ครับ
ก็ต้องใช้ สิ่งที่สำคัญก็คือคนเวลาเราทำไร่ทำนากันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืมครับ
เอ่อเวลาทำปุ๊บ มันก็จะเกิดปัญหาในด้านของ เอาละข้าวยากมากแพงแล้วก็
อืมข้าวไม่สวยว่างั้นเถอะเมล็ด
อ่า
รวงข้าวอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
น้ำก็โอ้โหไม่ค่อยจะดี
ครับ
ก็เลย ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต้นทุน
อืม
ต่างๆ
ครับ
จนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วปุ๊บสิ่งที่สำคัญก็คือที่นี่
ครับ
มีใครมีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็ตามสมัยตั้งแต่ ปู่ย่าตายายเลยเนาะ
อืม
ก็มาบนบานศาลกล่าวที่นี่
ครับ
แล้วเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไฟไหม้ไม่โดนตัวศาล
อืม
ไม่โดนตัวศาลเลย
ครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นอิทธิฤทธิ์ของ
อืม ครับ
เจ้าแม่
เจ้าแม่ครับผม
และสิ่งที่สำคัญอาจารย์ก้องเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่คือ ถ้าเรามองเผินๆดูเหมือนเป็นเป็นเศษไม้เก่าเป็นเหมือนฟืนเนาะ
เป็น อืม แต่จริงๆแล้ว
อาจารย์ก้องลองหยิบมาสิครับ
ไม่ใช่ครับ ผมว่าเป็นปลัดขิกนะพี่
อาจารย์ก็ลองหยิบหยิบมาขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับเจ้าแม่ครับ
ด้านบนนี่มีนะฮะนี่รุ่นใหญ่เลยครับอันนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไม่ใช่ฟืนนะฮะนี่คือปลัดขิก
อ๋อ โหนานมากนะ ครับ โอ้นี่ทำมานานมากนะพี่นะ
นานครับเป็นของเก่าเยอะเลยที่นี่นะครับจน
โอ้
ตอนนี้คนจะเข้ามาที่นี่ลำบากเพราะว่า เออเขาทำไร่ทำนากันด้วยแล้วก็จะรกแล้วก็
อืม
ต้องต้องรอช่วงช่วงที่เขา
อืมครับ
เก็บเกี่ยวข้าวกันไปแล้ว
อืม ครับ
เนี่ยฮะคนจะมาบนบานศาลกล่าวกันมากตลอดจนพวงมาลัยที่ห้อยเต็มศาลนี่มากมายเลยทีเดียว
อืม อืม ครับ
นะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือ โอ้โหหลายหลายหลายปีนะ
เยอะมาก เยอะมากพี่
หลายปี เมื่อสองสามปีก่อนเนี่ยที่ช่วงที่หลังจากไฟไหม้แล้วเนี่ย
เยอะ ครับ
ครูคนมาเต็มเลยพอออกข่าวไปคนมาเต็มเลย
โอ
มาข้อโชคขอลาภกัน
ครับ
จนประหลัดขิกสุมมากกว่านี้นะครับ
โอ้
จริงๆอันนี้อันใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
อันเก่า
ยังมีมากกว่านี้อีกเหรอครับพี่
อันเก่าก็อันตรธานไปตามกาลเวลาครับ
โอ้โห
แล้วไม่ใช่อันแค่นี้นะฮะ
ครับ
คืออันใหญ่เป็นเป็นคล้ายๆเป็นอย่างนี้ก็มี
โอ้โห
แต่เก่าไปหมดแล้ว
อืม
ล้อมรอบบริเวณต้นโพต้นนี้ซึ่งเป็นหมื่นหมื่น เป็นหมื่นหมื่น อ่าไม่ใช่เป็นหมื่นแต่สองสามหมื่นเลยล่ะ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยผมก็เห็นตรงเนี้ย
ครับ
มาโดยตลอด
ครับ
แต่คือไม่อยากจะให้ท่านใดที่ เดี๋ยวตากล้องดูนี่ฮะนี่ผมขึ้นนี่คือพวงมาลัยครับด้านนู้นฮะ
ครับครับ อ่าครับครับนี่ก็เป็นเอ่อที่
ใช่ไหม
นำดอกไม้ ดอกมาลัย พวงมาลัยต่างๆ มาสักการะนะครับ เป็นมีที่แขวนด้วยนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ
ครับ
อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับ
จากกล้องฮะ
ครับผม
ด้านหลังของท่านอาจารย์
ครับ
มีอะไรแปลกไหม
ด้านหลังของผมนะฮะ ก็จะมีสบายอยู่นะครับ เป็นชุดสบายแขวนแขวนไว้แถวนี้ฮะ
จริงๆแล้ว เยอะมากวันนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าไปไหนนะฮะ
อ๋อครับสาธุครับ อืม
เต็มตูดเลยจันก้อง
ครับ
แต่ก็หันหน้าหันหน้าครับหันหน้า
ขอขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษครับ
จอเต็มตูดต้องถอยไปอีก
เพราะว่ามันมันแคบมากครับบริเวณนี้นะครับ
ถอยไปอีกถอยไปอีก
นะครับ
ถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อยโอเคนะ
แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องระวังในการเดินด้วยครับ
ดูแล้วเห็นแล้วปลอดภัย
ครับ
ถอยหลังไปหน่อยไม่เห็นไม่เห็นใบ
เออครับครับ
และบนอ่าโอเคนะหนึ่งสองสามนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<coughs> ซึ่งเป็นศาลที่เก่าแล้วก็ เอ่อ เสื่อมโทรมตามกาลเวลา
ครับ
นะครับก็มีผุพังไปบ้างฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ธรรมธรรมดาฮะ
อืม ครับ
แล้วศาลนี้ก็คือมีพี่น้องเราชาวบ้านมาช่วยกันสร้างนะครับ
อืมครับ
พี่น้องตามทางทองนี่ก็มาช่วยกันสร้างแล้วคุณยายนี่ก็มาคุณยายแถวๆนี้ครับ
ครับ
ก็มาช่วยกันสร้างช่วยกันบูรณะ จุดนี้บริเวณนี้ให้คงอยู่เพราะเป็นเป็นสิ่งที่
อืม
เป็นความเชื่อของชาวบ้านด้วย
ครับ
แล้วก็ตำนาน
ครับ
ตำนานมีมีอยู่เรื่องอาจารย์ก้อง
ครับ น่าสนใจมากครับ
ตำนานก็คือ เจ้าแม่เนี่ย
ครับ
ท่านจะมีพาหนะของท่าน
อืม
เสือ
ครับ
เสือกับงู
ครับ
เสือจะเป็นช่วงน้ำขึ้นน้ำลงตรงช่วงนี้บริเวณนี้เมื่อก่อนนี่เป็นที่เรียกว่าหนองทองก็คือช่วงนี้เป็นที่ลุ่มนะครับท่านผู้ชม
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้เออเป็นเป็นเนินดินมันเยอะเยอะ
อ๋อ
คือเป็นที่ลุ่ม
ครับ
เอ่อแล้วก็จะมีลักษณะเป็น ฝนมาก็น้ำมันก็มารวมตรงเนี้ยนะฮะ
อืมน้ำมันก็จะไหลมาแถวนี้หมดใช่ไหมฮะ
ครับพอหน้าแล้งก็จะขี่เสือพอหน้าน้ำท่านก็จะขี่งูเป็นพาหนะ
อืม อืม
แล้วก็มีชาวบ้านอยู่ท่านหนึ่งเมื่อเขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อตอนที่ท่านเขาเด็กๆเนี่ยมีคุณลุงคนหนึ่ง
อืม ครับ
เขาเคยเล่าให้ฟังว่าบริเวณรอบๆเนี่ยเขาจะมีคันคลองนะแต่น่าจะเป็นบ้านหลัง
อืม ครับครับครับ
เขาก็มาเที่ยวเล่นตามคันคลองแต่กลางคืนเลยนะ
อืม ครับ ครับ
เหมือนจะมาหาปลาหรือว่าจะมาปักเบ็ดอะไรเขานี่แหละ
อืม
แต่นี้เขาได้ยินเสียงเสียงเป็นม้าเสียงม้าร้องเสียงเสียงฝีเท้าม้า
อืม
แต่เขาไม่เห็นตัวครับไม่เห็นตัวม้า
อ๋อ ครับ
แล้วก็วิ่งมาที่นี่
อืม
คือมาหยุดอยู่ที่ต้นโพต้นใหญ่ต้นนี้
ครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็น ต้นโพ
ผสมต้นอะไรนะฮะ เห็นว่า
อันนี้ต้นตะขบครับ
อ่า ตะขบก็กำลังเห็นเป็นโพครับ
ปกคลุม
นี่ฮะ โพอยู่ข้างหลังผม
ต้นโพ
ครับ
นี่ก็ถือว่าต้นใหญ่นะแค่สามปีเองผมยังสงสัยว่าทำไมใหญ่ใหญ่จังแต่นี้
อืม อืม
อาจจะขึ้นแซมมานะครับในระหว่างที่ต้นเก่า
ครับ ครับ
ล้มไปแล้วก็ต้นใหม่ขึ้นมา
ต้นใหม่เข้ามาแทน ครับ
อาจารย์เห็นอะไรแปลกๆไหมครับที่นี่
ก็ที่เห็นอยู่ก็มีปลัดขิกนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกที่ชาวบ้านนำเอามา เส้นมาบวงสรวงนะครับ จะเป็นน้ำก็ดีนะฮะ น้ำเปล่ามีขวดน้ำอยู่
ครับ
นะครับ ด้านในก็อาจจะ ต้องมีการทำความสะอาดบ้างก็ดีเหมือนกัน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะมีร่างทรง
ครับ
เคยมาทรงแล้วก็บอกว่า เจ้าแม่เนี่ย มีก็สมัยตั้งเดิมนะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคือท่านเป็น
ครับ
มีมีสามี อ่าแล้วก็ ถูกงู
อ๋อ
กัดตาย
อ้าวเหรอ
ที่นี่
ครับ
คนก็เลยเนี่ยมีสุรงสุราอะไรมาแก้บนแล้วก็น่าจะดวงจิตดวงญาณท่าน
อืม ครับ ยังคงอยู่แถวนี้นะครับ
ถ้า ครับ เราก็ ส่งบุญให้เขา
ครับ ครับครับครับ
นะฮะ แล้วก็สิ่งดีก็จะบังเกิดขึ้นแต่ส่วนใหญ่คนที่มาบนบานศาลกล่าวผมก็จะสนเอ๊ะทำไมเขา บนคือเป็นเรื่องเล่ากันมานานมากว่าเจ้าแม่ใครมาบนเรื่องของปลัดขิก
อืม
คือเจ้าแม่ท่านเป็นไม้ขอโทษนะครับถ้าเจ้าแม่จะเป็นไม้เลยพอตั้งแต่เสีย
อืม
สามีของท่านไป
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็เนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีเขามีลูกเป็นลูก
อืม
อ่าไม่แน่ใจผู้หญิงผู้ชายนะ
อืม
เหมือนมีเด็ก
ครับ
นะฮะก็อายุก็ น่าจะ
อืม
หลายขวบเลยละไม่ไม่ถึงสิบขวบไม่โตมากครับ
เด็กเอ่อเด็กโตนะฮะ อืม อืม
ก็เสียชีวิตไปช่วงนั้นนะฮะแล้วท่านก็เป็นโสดเป็นมาเป็นม่ายมาเลยล่ะ
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาของนะฮะ
ครับ
ปลัดขิกที่จะอยู่จำนวนมากท่านคือเป็นเจ้าแม่ที่ สามีตายแล้วก็เป็นม่าย
อืม
นะฮะตามเรื่องราวตามที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อต่อกันมา
ครับ
มีการแก้บนนะครับ
อืม
มาการมาขอพรแล้วก็มาแก้บนเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นปลัดขิก
อืม
ทำปลัดขิกน้ำหมังเลยบอกเลยครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีคนที่ลบหลู่นะฮะคนที่มาลบหลู่
อืม อืม ครับ
กับ เป็นแม่หนองทอง
อืม
บนบนถนนเนี่ยครับแล้วก็มีรถ
อืม
ที่ความตายเป็นจำนวน สัก
อืม
ยุคก่อนๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ยุค
ครับ
ไฟไม่มีมาก่อน
สมัยก่อนยังไม่มีไฟ
ตรงนี้เป็นป่ารก
อืม
เป็นป่าเลยแต่ต้น
ต้นโพเด่นตระหง่านสูงใหญ่ตรงนี้
ต้นโพ ใหญ่มากใหญ่มาก
มาเป็นเกือบร้อยปีใช่ไหมพี่
ที่นี่คนก็จะมีเห็น
ครับ
งูตัวใหญ่
อืม
ที่นี่มี
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีปลัดขิกจำนวนมากเป็น
ครับ ครับ
บอกเลยครับว่าตั้งแต่ถ้าผมทานจำความได้ก็น่าจะเป็นแสนนะเป็นแสนเป็นเป็นแสนเลยครับ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าบางท่านก็สิบอ่าสิบ อันยี่สิบอันทำบางท่านก็ซื้อมาแต่ส่วนใหญ่จะทำทำมาแล้วมีที่ทำแล้วก็ประดิษฐ์ประดาได้สวยงามมากด้านในครับ
อืม
เอ่อ นี่อยู่ด้านในอยู่ด้านในศาลนี้นะฮะอันอันนี้สวย
อืม อ๋อเป็นไม้ใช่ไหม ครับครับครับ
อันคือเป็นปลัดขิกที่ อืม
อืม
วิจิตรบรรจงด้วยแล้วก็
ครับครับ
อาจารย์ก้องครับ
ครับ
มีเป็นยัน
อืม
อยู่ที่ปลัดขิกแล้วมีการปิดทองอยู่ในนี้ด้วย
อืมครับ อ่าสาธุครับ
ถือว่าเป็นอีกศาลศาล ศาลหนึ่งนะศาลศาลศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม
หลายๆคนนะครับมาขอพรกัน
อืม
การเวลาผ่านไป
ครับ
นะครับ คนแถวย่านบ้านนี้ก็ยังเคารพยังศรัทธา
อืม
องค์เจ้าแม่อยู่
ก็ยังมีคนอ่ายังมีพี่น้องประชาชนเข้ามาแวะเข้ามาข้างในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมแล้วช่วงเวลา
อ๋อ
ผ่านไปเนาะ
ครับ
รุ่นต่อรุ่นบางทีคนโตๆอาจจะไม่ได้เล่าให้ลูกหลานฟัง
อืม
ก็ คนที่จะเข้ามาตรงนี้นอกจากในนอกพื้นที่แล้วนะในพื้นที่เนี่ยเมื่อก่อนจะเข้ามามากคนโตๆ
อืม ครับ
มีเรื่องอะไรก็จะไปบนละไปบนบานศาลเกล้ากันละก็คือเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ
อืม อืม
พี่น้องเรา
ครับ
แถวย่านบ้านนี้เป็นความเชื่อ
ครับ ครับ
ใน อีกจุดหนึ่งอีกสถานที่หนึ่งแต่เราเชื่อแล้วไม่ได้ให้งมงาย
อืมครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ก็ดีนะเป็นสถานที่ที่
ครับ
เอ่อทำให้ ชาวบ้านมีความรื่นเริงเกี่ยวกับพอบนบานศาลกล่าวได้สำเร็จแล้ว
อืม
มีกองยาวครับ
อ๋อ
แล้วก็จะแห่โหมโรมนามาลำกองยาวท่านชอบลำชอบนางรำบางคนก็จะมีตัวละครตัวเล็กๆมานะครับแก้บนบางทีก็
อื ม อืม ครับ
กองยาวส่วนใหญ่กองยาวตอนนี้รู้สึกไม่มีแล้วนะฮะแต่ท่านจะชอบเสียงเสียงกองยาว
ครับ อืม
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีเรื่องราว
ครับ
อาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ เอ่อเจาะลึกมากจนเกินไปเพราะว่าแค่นี้ก็
ครับ
ถือว่า เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจคน
อืม อืม
แล้วอาจารย์ก้อง
ว่าไงครับพี่
ยามคนก็ไม่มีตังค์
อ๋อครับ
แล้วข้าวก็ยากหมากก็แพง
อืม อืม
ทำไงนี่แหละครับก็คือศูนย์รวมจิตใจก็คือมาบนบานศาลกล่าว
ครับ อืม
จนประหลัดขิกมากมายถึงขนาดนี้
ครับอ๋อ
นี่ครับ สถานที่แห่งนี้
ครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านในละแวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ แต่บอกเลย ลึก
ครับ
<laughs> เดินไกล
อ๋อก็เดินใช่กว่าจะเดินเข้ามาตรงนี้ก็ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ครับพี่แล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เรื่องราวต่อมาก็คือหลังจากที่ว่าเอ่อพี่น้องประชาชนแถวในละแวกนี้มาสักการะมาขอขอพรขอโชคขอลาภกัน ท่านก็ดลบันดาลให้สมพรปรารถนานะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะเอาอะไรมาแก้บนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลัดขิกซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ถ้าประหลัดขิก บอกเลยว่า หมัง
อ๋อครับนี่ครับ
หมังเลยล่ะ
นี่นะครับนี่ก็คือคำพูดของพี่สัมพันธ์เองนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้ว เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ายุคกาลเวลาผ่านไปเนาะ
อืม ครับ ก็ปีต่อปีวันแล้ววันเล่า
ครับ
จริงครับ
สิ่งต่างๆก็จะเลือนลางหายไปแต่
อืม
คำว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจคนยามทุกข์ยามยากนั่นก็คือ
อืม
ที่นี่อีกหนึ่งสถานที่
ครับ อืมครับก
นะครับ
็ ต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้บ้างนะครับในละแวกนี้แล้วก็แถบ
ฮะ
จังหวัดใกล้เคียงนะครับ
แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่เสื่อมเสียนะ
ไม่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 
ไม่เสื่อมเสียหรือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องราวที่ดึงใจคนให้ตรงมา
ครับ มันมันแปลกตรงที่ว่าอยู่ใจกลางเลยครับอยู่ใจกลางแล้วมีต้นโพที่ไหนครับมาขึ้นกลางทุ่งแล้วใหญ่โตมโหฬาร
ครับ ใหญ่มากใหญ่มาก
ก่อนที่จะมาแบบโดนไฟไหม้ใช่ไหมฮะโดนไฟไหม้เสร็จแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกนะครับแล้วก็ศาลเก่าก็หายไปแล้วชาวบ้านก็มาร่วมใจกันสร้างศาลใหม่ขึ้น
ครับผม
ครับนี่คือความศรัทธาของชาวบ้านนะครับครับผมพี่
ครับแล้วก็นี่คือ อีก หนึ่งที่
ครับ
ที่บอกเลยว่า บอกเลยเมื่อก่อนเนี่ยเฮี้ยนมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าท่านใดจะมาขอความกรุณากลางคืนอย่ามานะฮะ
อืม ครับ
กลางคืนอย่ามาหรือท่านใดที่มีเซนส์ดีก็
ครับ
เอ่อแล้วแต่ท่านแต่ผมตอนนี้ขนลุกเลย
ครับ ครับก็เดี๋ยวก็ เป็นการบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับรู้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดจะแนะนำยังไงดีครับถ้าเกิดเขาผ่านมาแถวที่อำเภอแสวงหาเนี่ยครับพี่
มาที่อำเภอแสวงหาก็มาถนนเส้นดอนปรูเส้นถนนเส้นเอ่อเลยแสวงหามาแสวงหาดอนปรูครับ
ครับตำบลอะไรครับ
ก่อน ก่อนถึงตำบลบ้านพร้าวคือข้ามสะพานเลี้ยวเข้ามาแล้วนะเส้นดอนปูนะประมาณสักสองโลเดี๋ยวก็เจอแล้วครับ
อืมอ๋อ ครับ อ๋อ
มองกลางทุ่งอย่างเดียวจะมีศาลเจ้าแม่อยู่
ครับ อืมครับ
นะฮะศาลเจ้าแม่ ทุ่งหนองทองหรือศาลเจ้าแม่หนองทองที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับพี่สัมพันธ์ ครับ
ที่นี่ ที่มีดวงวิญญาณนะครับมีเรื่องราวมากมาย
ครับ ครับครับ
แต่ใครจะสัมผัสได้หรือไม่ก็ตาม
อืม
นะฮะ
ครับ
เน้นย้ำในเรื่องของ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าใช่อย่างนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นี่ครับอาจารย์ก้อง
ใช้ วิจารณญาณด้วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็เอ่อก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ อืมครับ ครับ
ชม อัปลักขิกก่อนนะฮะ
อืม
เมื่อกี้อาจารย์ก้องหยิบอันนี้ใช่ไหม
หยิบอันนี้ฮะ
ผมเคยมาอยู่เที่ยวหนึ่งบางคนเขา
ใช่ ครับ
ตามเนี่ยฮะ ขอบขื่อนะครับจะมีเลขนะครับจะมีเลข
อ๋อ
บางคนจะถูกหวยกัน ช่วงบริเวณบางทีก็ตรงหลังคาบ้างบางขื่อบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูด้านในนะครับเดี๋ยวกล้องตามมาด้านในได้เลยนะฮะ
อืม อืม
จะมี ความโชคดีเลขมงคลมีแน่นอนผมบอก
ครับ
ประหลัดขิกก็มีเป็นเลขได้นะครับแต่ที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้นะครับจะขอเข้ามาแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นเป็นไม่ใช่เป็นดุ้นฟืนนี่คือเป็นประหลัดขิกตอนแรกผมนึกว่าดุ้นฟืนนี่ฮะ
อืม
เนี่ยฮะมีการบั้งนะครับเป็นท่อนอ่าไม้อะไรก็ได้เลยครับแล้วก็มาบั้งเป็นท่อนคือ
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของเออวะเนี่ยประหลัดขิก
ครับครับครับ
นะครับ เยอะมากนี่นี่เต็มเลยครับ
อืม
ที่ผมนี่เต็มเลย ที่ผมยืนนี่เต็มเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้รกมากแล้วก็ สมควรแก่การเวลาเพราะดึกแล้วนะฮะเพราะว่า
เดินทางครับ
อันตรายนะครับ
ครับ
ที่นี่ มีงูนะครับ
อืม
ที่นี่มีงู ขอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ขอจงสิ่งดีๆจงบังเกิด
อืม ครับ
แด่ ท่านผู้ชม
พวก ครับ
นะฮะ
ครับ
ที่ศรัทธานะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งดีให้เกิดขึ้นกับทีมงานเราด้วยเนาะอาจารย์ก้องเนาะ
ครับครับ
ครับผมขออนุญาตผิดพลาดพลั้งไปขอเข้ามาอภัยครับ
ครับครับครับขอกราบขมาย่าด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุ